บอกเลยว่าในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นการบริการการซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ที่หลายๆแบรนด์เลือกที่จะทำ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เทศกาลวาเลนไทน์สำหรับใครนะฮะที่กำลังอินกับเรื่องราวแห่งความรักนะฮะก็อย่าลืมอินกับเรื่องราวในการหาเงินด้วยทุกคน เพราะว่าวันนี้พี่หินจะมี ห้า วิธีนะฮะที่ช่วยดึงดูดลูกค้าเนี่ยให้อยู่หมัดเข้ามาใช้บริการจับจ่ายใช้สอยผ่านแบรนด์ของเรา ดังนั้นอยากรู้แล้วว่ามีอะไรวันนี้รายการเถ้าแก่แอบบอกมีมาแนะนำ สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับพี่หินอีกเช่นเคยในรายการเถ้าแก่แอบบอกนะ ซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่วงของเดือนแห่งความรักนั่นเองทุกคนบอกเลยว่าในช่วงนี้ถือเป็นโอกาสทองนะครับที่เราสามารถลงทุนหรือเราสามารถทำธุรกิจเนี่ยให้อิงไปกับเทศกาลหรือเรื่องราวแห่งความรักได้นั่นเอง ซึ่งบอกเลยว่ามหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเนี่ยเคยทำสถิติไว้ว่าเศรษฐกิจนะฮะในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนี่ยจะมีโอกาสขยายตัวมากถึง สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สี่เปอร์เซ็นต์ เลยทุกคน ซึ่งแน่นอนว่าการขยายตัวต่างๆเนี่ยก็เป็นผลสืบเนื่องมาจากการท่องเที่ยวหรือการจับจ่ายใช้สอยของผู้บริโภคเนี่ยผ่านเทศกาลต่างๆที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นเทศกาลตรุษจีนเทศกาลวาเลนไทน์ไปจนถึงเทศกาลสงกรานต์นั่นเองครับดังนั้นวันนี้นะฮะพี่หินจะมี ห้า เคล็ดลับที่ช่วยดึงดูดลูกค้าให้อยู่หมัดเนี่ยมาแนะนำในช่วงของเทศกาลแห่งความรัก ดังนั้นธุรกิจของคุณจะปังจะอบอุ่นจะมีความสุขไปในช่วงเทศกาลวาเลนไทน์อย่างไร ไปติดตามกันเลยครับ ข้อที่หนึ่ง การจัดโปรโมชั่นพิเศษ บอกเลยครับว่าเรื่องของการจัดโปรโมชั่นพิเศษเนี่ยถือเป็นอีกหนึ่งอย่างนะที่หลายๆแบรนด์น่ะเลือกที่จะทำกัน เพราะว่าในการจัดโปรโมชั่นพิเศษเนี่ยก็สามารถ touch ใจหรือว่าทำให้ลูกค้าของเราเนี่ยประทับใจมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นการบริการการซื้อหนึ่งแถมหนึ่งสำหรับคู่รักที่มาในช่วงวาเลนไทน์หรือแม้กระทั่งการจัดเซตพิเศษหรือลดราคานะฮะให้กับลูกค้าในวันวาเลนไทน์เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ที่น่าสนใจมากๆเลย เชื่อแน่นอนครับว่าลูกค้าที่เข้ามาในร้านของเราเนี่ยก็สามารถประทับใจกับบริการหรือสินค้าของเราได้นั่นเองฮะ ข้อที่สอง การสร้างแคมเปญผ่านโซเชียลมีเดียบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ที่หลายๆแบรนด์ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์เล็กไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ใหญ่เนี่ยเลือกที่จะทำเพราะว่าการสร้างกลยุทธ์ผ่านโซเชียลมีเดียเนี่ยเป็นสิ่งที่ง่ายๆในการทำในยุคปัจจุบัน เพราะเชื่อว่าหลายๆคนหรือหลายๆครอบครัวเนี่ยเริ่มเข้าถึงโซเชียลมีเดียที่มากขึ้น ดังนั้นการสร้างแคมเปญผ่านโซเชียลมีเดียเนี่ยถือเป็นอีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจในการทำโดยเฉพาะการแบบซื้อสินค้าแล้วติดแฮชแท็กอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นแฮชแท็ก Love Valentine สองพั พันยี่สิบห้า หรือนอกจากนี้เราก็ยังสามารถจัดแคมเปญอื่นๆที่น่าสนใจได้อีก ไม่ว่าจะเป็นกดไลค์กดแชร์เพจออกไปแล้วก็มาลุ้นของรางวัลพิเศษ นี่ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจสำหรับในโลกโซเชียลหรือโลกออนไลน์นั่นเอง ซึ่งแน่นอนครับว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยทุกคนอย่าลืมเลยนะฮะว่าวัยรุ่นหรือว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยก็จะเข้าถึงโซเชียลมีเดียมากขึ้น โดยเฉพาะแพลตฟอร์มที่เป็นวิดีโอแนวตั้งดังนั้น ถ้าทุกคนจะจัดแคมเปญผ่านโซเชียลมีเดียต่างๆ ก็อย่าลืมนะครับทำวิดีโอแนวตั้งหรือว่าโปรโมทผ่านช่องทาง TikTok หรือวิดีโอ Reel เนี่ยก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจอีกเช่นกันครับ ข้อที่ สาม เพิ่มบรรยากาศพิเศษให้กับร้านค้าบอกเลยว่านี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจในการทำมากๆเลยอย่างที่ผินเคยบอกว่าลูกค้าหรือผู้บริโภคในปัจจุบันเนี่ยไม่ได้ต้องการเพียงแค่ซื้อจ่ายใช้สอยหรือบริการเท่านั้น ลูกค้ายังต้องการที่จะได้รับประสบการณ์หรือว่าสิ่งดีๆในการซื้อสินค้านั้นๆนั่นเอง ดังนั้นการจัดบรรยากาศพิเศษเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ช่วยกระตุ้นให้ลูกค้าประทับใจหรืออยากกลับมาใช้บริการนั่นเอง อย่างเช่นในช่วงวาเลนไทน์นะครับเราก็สามารถจัดร้านค้าให้อิงไปกับเทศกาลได้ ไม่ว่าจะเป็นการจัดมุมดอกไม้ที่เป็นมุมดอกกุหลาบ มุมสีชมพู หรือแม้กระทั่งการนำลูกโป่งมาตกแต่งเนี่ยก็ยังสามารถทำได้นั่นเองครับ หรือแม้กระทั่งการจัดโซนโซนหนึ่งเนี่ยให้เป็นอิงตาม season นั้นๆ อย่างเช่นมุมเนี้ยเราจัดเป็นมุมวาเลนไทน์เพื่อดึงดูดให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาถ่ายรูปเพื่อให้เกิดการลงผ่านโซเชียลมีเดียดังนั้นเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ช่วยกระตุ้นให้ branding ของเราเนี่ยอยู่บนโลกโซเชียลมีเดียหรือหลายๆคนที่ผ่านมาเห็น story ของลูกค้าท่านนั้นนะได้รู้จักร้านเรามากขึ้น ซึ่งแน่นอนว่าในการจัดบรรยากาศเนี่ยมันก็ยังสามารถช่วยกระตุ้นในข้อที่ผ่านมานั่นก็คือการสร้างแคมเปญผ่านโซเชียลมีเดียได้ใช่ไหมครับ มันก็สามารถเอามาลิงก์รวมกันได้อย่างเช่น เราได้จัดบรรยากาศและเราก็กระตุ้นลูกค้าให้มาด้วยการบอกว่า เอ๊ะ ถ้าคุณมาเที่ยวร้านเราวันนี้ และถ่ายรูปโซนนี้ลงโซเชียลมีเดียพร้อมติดแฮชแท็กหรือแท็กร้าน คุณก็จะได้รับสินค้าหรือบริการที่พิเศษมากขึ้น นี่แหละครับก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ทำให้ธุรกิจหรือ branding ของคุณนะเป็นที่รู้จักหรือว่าเป็นที่ประทับใจนะครับกับลูกค้าได้มากขึ้นนั่นเองครับ ข้อที่สี่ เสนอสินค้าแล้วก็บริการพิเศษบอกเลยว่าอันนี้เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่หลาย ๆ แบรนด์มักจะเริ่มทำกันสำหรับสินค้าหรือบริการพิเศษนะครับ อันนี้อย่างที่บอกในข้อที่แล้วเลยก็คือหลาย ๆ คนเนี่ยเขาอยากได้ประสบการณ์พิเศษใช่ไหมครับ ดังนั้นการที่เราจะมาทำสินค้าหรือบริการพิเศษเนี่ยก็สามารถช่วยกระตุ้นให้ลูกค้าเนี่ยเกิดการใช้จ่ายที่มากขึ้นได้ อย่างเช่นเราสามารถเพิ่มบริการในการแต่งหน้าเค้กหรือแม้กระทั่งบริการที่เราสามารถเขียนข้างแก้ว อย่างเงี้ยก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจอย่างเช่นบางคาเฟ่นะครับเขาก็ยังมีบริการที่ให้เขียน wording อะไรก็ได้ลงที่ข้างแก้วจะเป็นประโยคบอกรักประโยคอะไรก็แล้วแต่ที่สามารถมอบให้กับคู่รักได้ อันนี้ก็เป็นบริการพิเศษที่น่าสนใจ มากๆอีกเช่นกันนะครับ หรือแม้กระทั่งบริการอื่นๆนะครับ เราอยู่ในช่วงวาเลนไทน์ใช่ไหมของขวัญที่อยู่เนื่องในวันวาเลนไทน์ก็อาจจะเป็นช็อกโกแลตใช่ไหมครับ อาจจะมีบริการขายช็อกโกแลตที่เป็นรูปหัวใจช็อกโกแลตสีชมพู หรือ pink ช็อกโกแลตต่างๆ พร้อมกับบริการที่เราจะสามารถห่อของขวัญได้ด้วยตัวเองเนี่ยเพื่อนำไปมอบให้คนรักเนี่ยนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจในการลงทุนหรือการทำธุรกิจในช่วงวันวาเลนไทน์เช่นเดียวกันครับ และสุดท้ายนะครับข้อที่ห้าร่วมมือกับอินฟลูเอนเซอร์บอกเลยนะครับว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยอินฟลูเอนเซอร์ถือว่าเป็นผู้มีอิทธิพลทางด้านโลกออนไลน์ ไม่แพ้กับการทำบริการไหนๆเลยนะครับ เพราะว่าอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยสามารถทำการโปรโมท การทำภาพ การทำคลิปเนี่ยลงโซเชียลมีเดียให้หลายๆคนเนี่ยเข้ามาสนใจบริการหรือสินค้าของเราได้นั่นเอง ซึ่งบอกเลยว่าอินฟลูเอนเซอร์นะครับในการทำคอนเทนต์เนี่ยก็อาจจะทำคอนเซปต์ที่อ้างอิงไปกับเทศกาลวาเลนไทน์ซึ่งแน่นอนว่าสิ่งที่เขาทำหรือสิ่งที่เขาได้รับประสบการณ์ดีๆเนี่ยก็อาจจะไป touch ใจกับผู้บริโภคหรือผู้ที่ดูช่องนั้นๆของอินฟลูเอนเซอร์ท่านนั้นๆได้เอง ดังนั้นบอกเลยว่าการได้ร่วมมือกับอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยก็สามารถทำให้ธุรกิจของคุณเนี่ยปังแล้วก็โดนแล้วก็เป็นที่รู้จักกับผู้บริโภคได้เช่นกันนะครับ เป็นไงกันบ้างครับทุกคนกับไอเดียที่พี่หินนำมาวันนี้บอกเลยว่าอาจจะเป็นไอเดียดีๆที่ทำให้คุณเนี่ยสามารถนำไปปรับใช้กับธุรกิจของคุณได้นั่นเองครับถ้าหากไอเดียที่พี่หินนำมาวันนี้ถูกใจหรือว่าโดนใจกับทุกคนนะฮะก็อย่าลืมเลยทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รายการของพี่หินได้กับรายการเถ้าแก่แอบบอกในวันนี้นะฮะสำหรับในช่วงเทศกาลวาเลนไทน์ในวันนี้ก็ขอให้ทุกคนนะฮะมีแต่ความรักดีๆธุรกิจปังๆมีเรื่องราวที่ประทับใจนะครับไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรเชื่อเลยว่าถ้าคุณดูรายการเถ้าแก่แอบบอกวันนี้คุณจะได้สิ่งดีๆกลับไปพัฒนาร้านของคุณแน่นอนครับดังนั้นวันนี้พี่หินกับรายการเถ้าแก่แอบบอกขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Taokae Cafe